การพยากรณ์คนเกิดลัคนาราศีมังกร อุปลักษณะนิสัยและพื้นดวงคนเกิดลัคนาราศีมังกร ชีวิตในวัยเด็กมักลำบากหรือยุ่งยาก รูปร่างล่ำสัน อายุมากขึ้น นิสัยทะเยอทะยานไว้ตัวรอบคอบ มีหัวการค้า การเงินและรายได้มักมาจากอาชีพที่เกี่ยวข้องกับรัฐ ราชการ องค์กร หรือมาจากเพื่อนในสโมสรสมาคม รับรู้หรือสัมผัสในความคิดเห็นของบุคคลอื่น ชอบดนตรีและศิลปะ มีความคิดในทางเป็นสื่อกลาง เป็นคนเข้าใจในสิ่งลึกลับลี้ลับ มีความยุ่งยากกับญาติพี่น้อง ขยันขันแข็งเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ในบ้าน ความคิดจิตใจจะเป็นไปในรูปแบบใดแล้วแต่ชีวิตภายในบ้านและสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ชอบมองหาที่อยู่อาศัยใหม่ๆเสมอ มีความรู้สึกรุนแรง ชอบความตื่นเต้น เป็นคนเจ้าสำราญแต่มีขอบเขต ไม่ชอบเรื่องการพนันหรือการหมุนเงิน มีความสุขกับเด็กๆหรือบุตร หรืออีกนัยหนึ่งคบค้าคบคนที่อ่อนวัยกว่า มักทำตัวแก่เกินวัย ทำงานสองอย่างหรือเปลี่ยนงานบ่อย ชอบมีงานอดิเรก ถนัดในการประเภทใช้ความคิด ใช้สมอง ช่างวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับงาน ชอบเด่น ชอบทำตัวให้คนอื่นนิยม ได้คู่ครองเป็นคนรักเจ้าชะตามาก คู่ครองอาจเป็นคนบ้านเดียวกัน มีโชคเกี่ยวกับมรดกหรือจากหุ้นส่วนจากคู่ครอง มีใจเมตตากรุณา แต่มักเอาเปรียบคนรักคู่ครอง มีความคิดความเชื่อเกี่ยวกับศาสนา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่บ่อยๆ คือมีความเชื่อถือเป็นพักๆ แต่ถ้าลงได้เชื่อถือเกี่ยวกับปรัชญาศาสนาลัทธิความเชื่ออะไร ก็ตามจะลงมือปฏิบัติ อย่างเป็นจริงเป็นจัง มีอำนาจวาสนาในชีวิต มีความสามารถในทางศิลปะ ชีวิตสังคมคนรอบตัวสังคมดี ส่งผลดี สนับสนุนให้เกิดความสำเร็จ มีความสัมพันธ์ลึกลับกับเพื่อน เพื่อนบางคนนำความเศร้าโศกเสียใจมาให้ ใจบุญชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ความเดือดร้อนมักมาจากการทำอะไร เกินตัว เกินฐานะ หรือเสียสละจนเกิดความเดือดร้อน อันนี้ก็คือพื้นดวงคนเกิดลัคนา ราศีมังกรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดวงพื้นฐานทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ก็คือ ก็มีความไม่ตรงสูง แต่ถ้าอยากจะแม่นจริงๆ ก็คือต้องดูลัคนาของตัวเอง คือต้องเอาวันเดือนปี และเวลาเกิดมาผูกดวง ก็จะทำให้เรารู้ลัคนาตัวเอง และการจะดูดวงก็จะแม่นขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะเกิดเดือนมกราแล้ว เรา จะเกิดลัคนามังกรไม่ใช่ค่ะ เราอาจจะเกิดลัคนาตุล ลัคนาพิจิก ลัคนาเมษก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าแม่นไม่แม่นยังไง วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ